สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนแอน สิเรียมวัยเลข 5 ยังสวยไม่สร่างทิ้งวงการหอบลูกย้ายอยู่อังกฤษเป็นอดีตนางเอกเบอร์หนึ่งของช่องเลยทีเดียวสำหรับแอน สิเรียมที่ตอนนี้อายุเข้าเลข 5 แล้วแต่เธอยังดูดีตลอดทั้งหน้าตาและรูปร่างยังคงสวยตลอดกาลงานนี้สาวแอนได้มาย้อนเล่าความหลังตั้งแต่เข้าวงการอย่างที่ทราบกันดีว่าก่อนหน้านี้แอน สิเรียมเคยหอบลูกไปอยู่ต่างประเทศจนหลายคนมองว่าเธอหนีอะไรหรือไม่ก่อนจะตัดสินใจกลับมาโลดแล่นในวงการบันเทิงไทยอีกครั้งโดยช่วงหนึ่งของรายการแอน สิเรียมถูกถามว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งย้ายไปอยู่อังกฤษเลยซึ่งนักแสดงดังตอบว่าสาเหตุที่ย้ายไปก็บอกอยากย้ายจึงตัดสินใจไปเลยพาลูกไปเรียนแล้วจะได้ดูด้วยซึ่งที่นั่นก็มีญาติมีพี่สาวอยู่มีสังคมอยู่แล้วไม่ได้ใช้ชีวิตแบบโดดเดี่ยวอะไรและตอนนั้นก็ไปทำเกี่ยวกับความงามด้วยจึงลองเปลี่ยนโซนดูเพราะว่าเราทำสายนี้มาเยอะแล้วเรามาทำงานแบบอยากเป็นนักธุรกิจหญิงบ้างแต่มันก็ไม่ประสบความสำเร็จกลับมาเป็นดาราเหมือนเดิมแบบนี้ดีแล้วซึ่งตอนที่ตัดสินใจก็ประมาณ 6-7 ปีได้ส่วนเรื่องการดูแลตัวเองในวัยเลข 5 นั้นแอน สิเรียมเผยว่าส่วนมากก็ออกกำลังซึ่งจะช่วยให้เราสดชื่นมันทำให้สดชื่นขึ้นควบคู่กับการรับประทานอาหารถามว่า 50 แล้วชีวิตเปลี่ยนไหมเปลี่ยนนะความรู้สึกเปลี่ยนแต่ก็ยังสนุกอยู่ตอนแรกคิดว่าตัวเองจะไม่ชอบการแสดงไปแล้วแต่กลับชอบเพราะรู้สึกว่าในวัยนี้มันได้เล่นอะไรที่มันท้าทายความสามารถได้เยอะกว่าแต่ก่อนแต่ก่อนจะได้เล่นบทแบบน่ารักแต่เดี๋ยวนี้รู้สึกว่ายิ่งเล่นยิ่งสนุกเพราะมันเหมือนเรามีประสบการณ์ชีวิตแล้วพอเรานำมาถ่ายทอดในการแสดงมันสนุกดีท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก The League ขอบคุณครับ